สู่รายการโมวาพอดแคสต์นะครับ วันนี้เรามาพบกับตอนที่ชื่อว่าข้อมูลจาก รูปในหนังสือนั่นเองนะครับ ภาพที่มีคำพูดนะครับ ก็เป็นหนังสือเล่มหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ตอนที่ชื่อว่าตอนรับพลังงานเชิงบวกนั่นเองนะครับ ซึ่งรูปนี้มีความหมายมากสำหรับผมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ รูปนี้มันมีความหมายนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็นำเรื่องเหล่านี้นะมาทดลองกับความคิดของผมมากมายมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้ข้อสรุปส่วนตัวว่าทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อมโยงกัน และความคิดสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆได้นะครับ ตัวอย่างเช่นครับ การทดลองอย่างหนึ่งนะครับที่ผม ทำก็คือการขโมยพลังงานนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมเนี่ยจ้องมองวัตถุชนิดหนึ่งที่ ฉันต้องการนะครับ แล้วก็ต้องการพลังงานตรงนั้นนะครับ ที่ผมต้องการพลังงานตรงนั้น และในใจก็ขอยืนยันว่า ผมเนี่ยได้รับพลังงานเชิงบวกจากสิ่งนั้น และตัวผมเองเนี่ยก็รู้สึกว่ามีพลังงานจริงๆ หลังจากนั้นครับ นั่นไม่ใช่ทั้งหมดครับ ความรู้สึกดีๆก็เริ่มเกิดขึ้นเช่นกัน เช่นของขวัญฟรีผู้คนให้ความสนใจในตัวผมมากขึ้น การเป็นคนดีมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งตอนนั้นครับผมเนี่ยยอมรับว่าผมเนี่ยไม่ได้หยุดเพียงแค่นี้เท่านั้นนะครับ ผมเนี่ยก็เริ่มต้นจากสิ่ง เหล่านี้เนี่ยกับผู้คนมากมาย เมื่อมองดูพวกเขาขณะที่เขาเดินถนนอยู่ ในใจของผมเองเนี่ยก็พูดประมาณว่าจะเลี้ยวซ้ายแล้วพวกเขาก็เดินตามกันไป ผมเนี่ยก็ทำแบบนี้หลายครั้งมากครับ ท่านฟังก็สามารถขโมยพลังงานของผู้คน ได้โดยเพียงแค่คิดว่ามันไหลมาหาตัวท่านฟังเองนะครับ ความคิดง่ายๆนี้ทำให้เกิดขึ้นได้ทันที ไม่มีความล่าช้าหากท่านฟังเนี่ยไม่มีความขัดแย้งกับสิ่งนั้น นี่แสดงให้เห็นว่าการสำแดงนั้นมันมีอยู่จริงครับท่านฟัง ความคิดเดียวที่ ว่า ผมเนี่ยได้รับพลังงานเชิงบวกไม่จำกัดจากบุคคลนี้ขณะที่มอง ดูสิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณเนี่ยหรือท่านฟังเนี่ยมีพลังงานที่อาจจะไม่จินตนาการได้นะครับ หากท่านฟังรู้สึกว่ามีพลังงานน้อยลง ท่านฟังสามารถลองดูก็ได้นะครับ ท่านฟังสามารถพูดได้ว่าพลังงานด้านบวกของฉันไหลไปจุดๆๆหรือไหลไปทางจุดๆๆก็ได้ แล้วท่านฟังเนี่ยจะเห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงชีวิตอีกมากมาย ในทันทีนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับผมมาขยายความอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือรูปภาพที่ท่านฟังให้เห็นแสดงอยู่ณตรงนี้ประกอบด้วย2ภาพนะครับ ที่มีป้ายกำกับว่ารูปที่1และ2การจัดการพลังงานนะครับ ทีนี้รูปที่1เนี่ยแสดงว่ามือกำลังประคองกับสิ่งที่ดูเหมือนว่าเป็นทรงกลมที่มีจุดใช่ไหมนะครับ โดยมีมืออีกข้างหนึ่งลอยอยู่เหนืออีกข้างหนึ่ง สิ่งนี้สามารถตีความได้ว่า เป็นบุคคลที่ถือวัตถุและมืออีกข้างหนึ่งกำหนดหรือสัมผัสพลังงานไปยังวัตถุเหล่านั้นได้นะครับรูปที่2คือแสดงมือสองข้างเข้าหากันนะครับนิ้วกลางลงเล็กน้อยโดยมีเส้นประสาทระหว่างมือซึ่งแสดงให้เห็นว่าพลังงานหรือสนามพลังงานเนี่ยถูกสร้างขึ้นโดยควบคุมหรือทั้งมือทั้งสองนะครับรูปภาพเหล่านี้น่าจะเป็นสัญลักษณ์และอาจจะเกี่ยวข้องกับแนวคิดที่พบในการแพทย์นะครับหรือเลือก ปฏิบัติ นะครับหรือเลือก อะไรนะ ปฏิบัติทางอภิปรัชญานะครับหรือเลกิอิหรือซิกงนะครับหรืองานด้านพลังงานในรูปแบบอื่นๆ ผู้ที่ปฏิบัติงานเชื่อว่าตนเองสามารถควบคุมพลังชีวิตหรือสนามพลังรอบๆได้นะครับร่างกายรอบๆร่างกายเราเพื่อรักษาหรือเพื่อวัตถุอื่นๆนะครับสิ่งสำคัญที่ควรทราบก็คือแนวทางปฏิบัติเหล่านี้ไม่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ว่า พลังงานควบคุมพลังงานได้นะครับแต่จริงๆเนี่ยนักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เริ่มเข้าหา สนใจเรื่องนี้มากขึ้นนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมีความสำคัญในการปฏิบัติทางจิตวิญญาณและวัฒนธรรมบางอย่างและบางคนเนี่ยใช้เป็นเทคนิคการทำสมาธิหรือการบำบัดรักษารูปแบบหนึ่งได้อีกด้วยนั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่าผมพิสูจน์ว่ามีอยู่จริงนะครับขอบคุณท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงครับที่คอยกดไลค์กด Subscribe กันทุกคนนะครับขอบคุณมากๆเลยทีเดียวขอบคุณทุกพลังงานทุก energy ที่ส่งหาผมนะครับท่านฟังเนี่ยจะกลับมาในรูปแบบที่มองไม่เห็นนั่นเองนะครับขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับที่คอยสนับสนุนผมและทำให้ผมเจริญรุ่งเรืองมีชีวิตที่ดีขนาดนี้ขอบคุณไปถึงสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตสิ่งที่สัมผัสได้และสัมผัสไม่ได้ผีวิญญาณเทพเจ้าความเชื่อศาสนาเลยนะครับทุกคลื่นความถี่เอเลี่ยนด้วยนะครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ผมเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะครับขอบคุณจริงๆขอบคุณสำหรับคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตและผ่านออกไปขอบคุณไปถึง พลังงานที่เรียกว่าเงินนะครับที่ไหลเวียนในตัวผมถึง 8,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐและทองหลายพันตันเลยทีเดียวขอบคุณครับสวัสดีครับ